สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายเองนะคะ จากเพจ Facebook ญี่ปุ่นย่อยง่าย หรือว่าใน YouTube ของเราช่องทางนี้นะคะ ญี่ปุ่นย่อยง่ายเหมือนกันนะคะ วันนี้ทีม N สาม ของเราจะมาทำความเข้าใจไวยากรณ์สองตัวก็คือ ไอดะ หรือ ไอดะนิตัวเดียวกัน และอีกตัวหนึ่งก็คือ うちにนะคะ เราไปดูรายละเอียดของตัวแรกกันก่อน ไวยากรณ์ไอดะ ไอดะนินะคะ เขามีวิธีการเชื่อมต่อไวยากรณ์สามแบบ ก็คือคำกริยารูปพจนานุกรมก็ได้ คำกริยารูปเตอิรุก็ได้ หรือจะใช้คำนามเชื่อมด้วยคำช่วยโนะก็ได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยไวยากรณ์คำอธิบายไวยากรณ์ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าในระหว่างที่เหตุการณ์แรกกำลังดำเนินไป ก็มีอีกการกระทำหนึ่ง หรืออีกเหตุการณ์หนึ่ง อีกกิจกรรมหนึ่งเกิดขึ้นด้วย ไวยากรณ์ตัวนี้นะคะ มันจะแปลว่าในระหว่างที่จุดๆๆในตอนที่จุดๆๆทีนี้เห็นไหมคะว่าไวยากรณ์ตัวนี้มันมีสองแบบฟอร์ม ก็คือไอดะเฉยๆเปล่าๆเลย กับไอดะที่ตามด้วยคำช่วยนิสำหรับน้องๆที่เพิ่งเข้ามาดูไลฟ์นี้นะคะ เดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดให้ทำด้วยนะคะ อย่าเพิ่งออกไปไหนนะ ทีนี้เราจะมาดูความแตกต่างระหว่างไอดะกับไอดะนิเขาต่างกันยังไง สำหรับไอดะเฉยๆนะคะ มันจะหมายถึงเหตุการณ์ในประโยคหลังอะค่ะ เกิดขึ้นตลอดช่วงของเหตุการณ์แรกเลย ยกตัวอย่างในระหว่างที่กินข้าว ฉันก็ฟังเพลง ถ้าเราใช้ไวยากรณ์ไอดะนะคะ อันนี้คือเหตุการณ์กินข้าว ถ้าเราใช้ไอดะ มันจะหมายความว่าการฟังเพลงของเราอะค่ะ เกิดขึ้นตลอดช่วงที่เรารับประทานอาหารเลยนะคะ เส้นสีน้ำเงินก็คือเหตุการณ์ในประโยคหน้า เส้นสีม่วงก็คือเหตุการณ์ในประโยคหลังนะคะ สมมุติเหตุการณ์ในประโยคหน้าคือกินข้าว สิบ นาที ถ้าเราใช้ไวยากรณ์ไอดะ ก็คือเราฟังเพลงตลอด สิบ นาทีเลย ส่วนไอดะนินะคะ มันจะหมายถึงเหตุการณ์ในประโยคหลังอะค่ะ เกิดเป็นช่วงสั้นๆ ถ้าเรากินข้าว สิบ นาที แล้วเราใช้ไวยากรณ์ไอดะนิ ก็อาจจะฟังเพลงแค่หนึ่งเพลง สาม นาที ห้า นาทีเท่านั้น เราไปดูประโยคตัวอย่างกัน ตัวอย่างแรกนะคะ เขาบอกว่า 授業にいる間は เราสามารถเติมคำช่วยวะเพื่อทำให้เป็น topic ของประโยคก็ได้นะคะ スマホを使ってはいけないในระหว่างที่อยู่ในคาบเรียนในชั่วโมงเรียนในชั้นเรียน ห้ามใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟน ประโยคแรกเนี่ยคืออยู่ในชั้นเรียน สมมุติเราอยู่ในชั้นเรียนหนึ่งชั่วโมง ก็ห้ามใช้โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์สมาร์ทโฟน ตลอดหนึ่งชั่วโมง คำช่วย は ตัวนี้คือทำให้เป็น topic ของประโยคเฉยๆนะคะ ตัวอย่างที่สอง食事の間ずっとテレビを見ていたในระหว่างที่รับประทานอาหารก็ดูทีวีตลอดเลย สมมุติเรากินข้าว สิบห้า นาที เราก็ดูทีวีตลอด สิบห้า นาทีเลย ตัวอย่างที่สาม昨日寝ている間に地震がありましたในระหว่างที่กำลังนอนหลับอยู่ก็มีแผ่นดินไหว สมมุติเมื่อวานตอนกลางคืนเรานอนหลับไปอ่ะหนึ่งชั่วโมงเหมือนกันละกันอ่ะแผ่นดินไหวมันก็จะเกิดสั้นๆนะคะ อาจจะสมมุติสมมุติสิบวินาทีก็แล้วกันนะคะ ข้อที่สี่ตัวอย่างที่สี่เขาบอกว่า夏休みの間に一度髪を短く切ってみようかなในระหว่างปิดเทอมฤดูร้อน จะลองตัดผมสั้นดูสักครั้งดีไหมนะ สมมุติเราปิดเทอมฤดูร้อนเท่าไหร่ดีอะสามเดือน เวลาเราตัดผมมันก็แค่สิบนาทียี่สิบนาที เขาก็เลยใช้ไวยากรณ์ไอดะนี้ ไวยากรณ์ตัวที่สองก็คือ うちにวิธีการเข้าประโยคก็จะมีหลายแบบนะคะ คำกริยาก็ใช้ได้หลายแบบ คำกริยารูปพจนานุกรมก็ได้ เตอิรุก็ได้ คำกริยารูปในก็ได้นะคะ ส่วนคำคุณศัพท์อิก็จะเป็นคำคุณศัพท์อิในกาลปัจจุบัน จะบอกเล่าก็ได้ จะปฏิเสธก็ได้ คำคุณศัพท์นะจะเชื่อมด้วยนะ และคำนามจะเชื่อมด้วยโนะนะคะ วิธีการใช้งานไวยากรณ์ตัวที่สองเนี้ย うちにตัวนี้นะคะ ก็คือก่อนที่สภาพในประโยคด้านหน้ามันจะเปลี่ยนแปลงไป เราจะทำกิจกรรมในประโยคหลัง มันจะมีประโยคหน้า คั่นด้วยไวยากรณ์ うちにแล้วก็ตามด้วยประโยคหลัง ก่อนที่เหตุการณ์ในประโยคหน้ามันจะเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย เราจะทำอะไรบางอย่าง เพราะว่าถ้าเหตุการณ์ในประโยคด้านหน้ามันผ่านเลยไปแล้ว เราอาจจะหมดโอกาสที่จะทำกิจกรรมนั้นๆ หรือถ้าเหตุการณ์ในประโยคด้านหน้าตรงตำแหน่งดาวเนี่ยนะคะ มันผ่านเลยไปแล้ว สภาพของอะไรบางอย่างมันจะไม่ดีเหมือนเดิม คำแปลก็เหมือนกับไวยากรณ์ไอดะไอดะนี้เลยค่ะ ก็คือในระหว่างที่ในตอนที่ ตัวอย่างเช่นเขาบอกว่าโอมิเซวะมาดะไอเตรุอุจินิไคโมโนนิอิเตกุดาไซ ในระหว่างที่ร้านมันยังเปิดอยู่ ก็กรุณาไปซื้อของซะ เพราะทำไมคะ ถ้าร้านปิดก็ซื้อของไม่ได้ไง ตัวอย่างที่สอง 雨が降らないうちに早く家に帰りたいですในระหว่างที่ฝนยังไม่ตก อยากจะรีบกลับบ้าน ทำไมคะ ถ้าฝนมันตกลงมาแล้ว เราก็จะกลับบ้านไม่ได้ หรือกลับได้ก็เปียก หรือกลับได้ก็ช้าลง ตัวอย่างที่สามこのピザ温かいうちに食べなさいพิซซ่าชิ้นเนี้ย กินซะในระหว่างที่มันยังอุ่นๆ ตัวอย่างนี้ก็เป็นการอธิบายสภาพนะคะว่าเมื่อมันอยู่ในสภาพแบบนี้ก็จงกินมันซะ เพราะว่าถ้ามันไม่อุ่น มันเย็นชืดแล้ว รสชาติมันอาจจะไม่ดีเหมือนเดิม สภาพมันอาจจะไม่ดีเหมือนเดิม แล้วก็ตัวอย่างที่สี่นะคะ桜が綺麗なうちにたくさん写真を撮りましょうในระหว่างที่ดอกซากุระยังสวยงามอยู่ ถ่ายรูปเอาไว้เยอะๆกันเถอะ เพราะทำไมคะ ถ้าดอกมันร่วงแล้วอ่ะ ก็เหลือแต่ต้น เหลือแต่กิ่งก้านใบ ไม่มีดอกให้ชมแล้ว ก็ไม่รู้จะถ่ายรูปไปทำไม ไวยากรณ์อุจินี้เนี่ยมันจะมีเซนส์ว่า ในระหว่างที่มีโอกาสได้ทำอะไรบางอย่าง ก็อยากจะทำ ก็จะทำหรือจงทำ เพราะว่าถ้าโอกาสเนี้ยมันผ่านเลยไปแล้ว อาจจะไม่มีโอกาสได้ทำแล้ว หรือทำได้ก็ไม่ดีเหมือนตอนที่อยู่ในช่วงนั้น หรือสภาพอะไรบางอย่าง ถ้ามันยังอยู่ในช่วงเนี้ย มันจะดี มันจะสวย มันจะอร่อย ถ้าเลยช่วงนี้ไปแล้ว สภาพมันจะไม่ดีเหมือนเก่าแล้ว อันนี้เป็นเซนส์ของไวยากรณ์อุจินิ ซึ่งไอดะไอดะนี้ไม่มี ไอดะไอดะนี้แค่บอกว่าช่วงเวลาเนี้ยเกิดอะไรขึ้น แค่นั้นเลย นี่ก็คือความแตกต่างของไวยากรณ์สองตัวนี้ เอาล่ะ หลังจากนี้จะเป็นการทำเล่นชู มีทั้งหมดเจ็ดข้อนะคะ เล่นชูชิมาโชมาฝึกมือซ้อมมือกันค่ะ มีแค่สองไวยากรณ์เลย มีทั้งหมดเจ็ดข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งเราจะเลือกไวยากรณ์ตัวไหนดี โจทย์เขาบอกว่าซาเมไนจุดจุดจุดจื้อปุโอนอนเดกุดาไซ เฮ้ยคุ้นๆประโยคนี้ คำกริยาตัวนี้นะคะซาเมไนมาจากซาเมลุ ที่แปลว่าเย็น ผันเป็นรูปปฏิเสธซาเมไนก็คือไม่เย็น กรุณากินซุปตอนที่มันยังไม่เย็น เท่ากับ กินตอนที่มันร้อนๆอุ่นๆ เราก็จะเลือกไวยากรณ์うちにนะคะ กรุณากินซุป ในช่วงที่มันยังไม่เย็น เพราะอะไร เพราะทำไม เพราะถ้ามันเย็นแล้วมันอาจจะไม่อร่อย เท่าตอนนี้ หรือมันอาจจะชืด มันอาจจะรสชาติเพี้ยนไปจากตอนนี้ ข้อที่สอง โจทย์เขาบอกว่าซันจูไดโน จุดจุดจุดเค็กคงชิได ซันจูไดคำศัพท์คำนี้นะคะ ก็คือช่วงอายุเลขสามอะค่ะสามสิบปี สามสิบเอ็ดปี สามสิบสองปี ไปจนถึงสามสิบเก้าปี ในช่วงอายุเลขสามในช่วงอายุสามสิบอะฉันอยากแต่งงานอะฉันอยากแต่งงาน ไม่เร็วกว่านี้ แล้วก็ไม่ช้ากว่านี้ ข้อนี้เราก็จะยังเลือกうちにนะคะ เพราะอะไร เพราะ ก่อนอายุสามสิบก็ไม่ได้อยากแต่ง หลังอายุสี่สิบก็ไม่ได้อยากแต่ง อยากแต่งตอนเนี้ยเลขสามเนี่ยสามห้าก็ได้สามเจ็ดก็ได้ มันยังไม่เกินไง มันยังไม่เกินซันจูได ถ้ามันเกินหรือมันมาก่อน สภาพของอะไรบางอย่างมันอาจจะไม่ดีเหมือน ตอนอายุเลขสาม หมายความว่าถ้าอายุยี่สิบเก้าเราก็อาจจะยังอะไรดี มีเงินเดือนไม่มากพอ ยังสวยไม่มากพอ ยังมีวุฒิภาวะการงานไม่มั่นคงมากพอ หรือถ้าเราไปแต่งงานหลังซันจูได อายุสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง เราก็อาจจะแบบไม่สวยแล้วอะแก่แล้วอะมีลูกไม่ทันแล้วอะก็เลยจะต้องใช้ไวยากรณ์うちにนะคะ ถ้าไม่ได้แต่งในช่วงเลขสามเนี่ย สภาพร่างกายอาจจะไม่สวยเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ ข้อที่สามโจทย์เขาบอกว่าเกงกินะจุดๆไคไกระโคชิไตเอาง่ายๆคำแปลของประโยคนี้ก็คือในช่วงที่ฉันยังแข็งแรงกระปรี้กระเป๋า ก็อยากจะไปท่องเที่ยวต่างประเทศ ข้อนี้ก็เลือก A うちにนะคะ ทำไมถึงเลือก うちにก็คือคำว่าเกงกิในที่นี้ก็คือแบบร่างกายมีเรี่ยวมีแรง ร่างกายแข็งแรง กระปี้กระเป๋าสดชื่นเป็นปกติก็น่าจะเป็นช่วงของแบบวัยรุ่นหนุ่มสาววัยกลางคนทำนองนี้นะคะ ทำไมเราถึงเลือกไวยากรณ์うちにก็คือถ้าเราไม่แข็งแรงแล้วอะถ้าเราอายุเยอะกว่านี้ก็อาจจะเดินไม่ไหวเหนื่อยง่ายเที่ยวไม่สนุกอะไรแบบนี้นะคะ ช่วงที่เรายังแข็งแรงก็อยากจะไปท่องเที่ยวต่างประเทศเพราะถ้าฉันไม่แข็งแรงแล้วฉันก็ไม่มีแรงไปไม่มีแรงเดินข้อที่สี่ ข้อนี้โจทย์เขาบอกว่าจูซันจิคาระจูโยจิโนะจุดจุดจุดจิมุโชนิคิเตคุราไซกรุณามาที่ออฟฟิศช่วงเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมง ข้อนี้เราเห็นว่า สิบสามนาฬิกาจนถึง สิบสี่นาฬิกามันเป็นช่วงใช่ไหมมันเป็นช่วงถ้าไปเจอในข้อสอบเราก็ตีง่ายๆเลยไอดะนี้แล้วเมื่อกี้อายุสามสิบปีทำไมเป็นอุจินิอ่ะข้อนี้บ่ายโมงตรงถึงบ่ายสองโมงตรงกรุณามาที่ออฟฟิศด้วยข้อนี้ถ้าเรามาไม่ทันเรามาใหม่ก็ได้ไงหรือเรามาก่อนก็ได้ไงเรามาก่อนบ่ายโมงก็ได้แค่เขาอาจจะยังไม่อนุญาตให้เข้าห้อง เรามาหลังบ่ายสองโมงก็ได้ไงแต่เขาก็อาจจะแบบด่าเรานิดนึงว่าไม่รักษาเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอ้ข้อแต่งงานอะถ้ามันเลยไปแล้วแบบเราก็เหี่ยวไงเราก็แก่ไง เราก็มีลูกไม่ทันใช้ไงไวยากรณ์ข้อนี้ไม่ใช่ว่าเวลาผ่านเลยไปแล้วจะมาที่จิมูโชไม่ได้อีกนะคะมันจะไม่เหมือนข้อแต่งงานเมื่อสักครู่นี้นะคะข้อนี้ก็แค่บอกระยะเวลาช่วงระยะเวลาแค่นั้นก็ใช้ไอดะนิไปข้อที่ห้าข้อที่ห้าโจทย์บอกว่าชาวาโออาบิเตอิรุจุดจุดจุด โทโมดาจิคาระเดงวากะคิตะ ในระหว่างที่กำลังอาบน้ำอยู่ ก็มีโทรศัพท์มาจากเพื่อน B ใช่ไหมคะ B ในระหว่างที่ทำสิ่งนี้ก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นด้วยธรรมดานะคะถ้าเรา ถ้าเราใช้อุจินี้ก็คือถ้าฉันไม่อาบน้ำเพื่อนก็จะโทรมาไม่ได้อย่างนั้นเลยข้อที่หกค่ะโจทย์ข้อที่หกบอกว่าเนมุคุนาราไนจุดจุดจุด นิฮงโกเบงเคียวชิมาชิตะเรียนภาษาญี่ปุ่นในช่วงที่ไม่ง่วงถูกต้องข้อนี้เราก็จะใช้ A うちにนะคะทำไมถึงเลือก A เอาแบบกำปั้นทุบดินก่อนนะคะ เอาแบบกำปั้นทุบดินก่อนนะ ประโยคด้านหน้าเนี่ยมันใช้รูปประโยคปฏิเสธ นาราไนปฏิเสธ ไวยากรณ์ไอดะกับไอดะนี้ไม่มีการเชื่อมต่อไวยากรณ์ด้วยรูปปฏิเสธนะคะ มีแค่คำกริยารูปพจนานุกรม คำกริยารูปเตอิรุกับคำนามเชื่อมด้วยโนะ ข้อนี้ก็เลยเลือกไอดะนี้ข้อ B ไม่ได้ เอาตอบแบบกำปั้นไม่ทุบดิน ก็คือฉันเรียนภาษาญี่ปุ่นในช่วงที่ยังไม่ง่วง เพราะถ้าฉันง่วง สภาพบางอย่างมันก็จะไม่ดีเหมือนเดิม ความตั้งใจ ความจดจ่อ สมาธิในการเรียนมันก็จะไม่ดี เหมือนตอนที่ไม่ง่วง อ่า อันนี้ก็คือความหมายของうちにเลย และข้อที่เจ็ด ข้อสุดท้ายของไลฟ์ในคืนนี้นะคะ ข้อเจ็ด บีบอย ข้อเจ็ด ไอดานี้ เก่งมากทุกคนที่ตอบ B ทุกคนที่ตอบไอดานี้นะคะ ข้อนี้ตอบไอดานี้แหละ ประโยคข้างหลังนิฮงโกเบงเคียวชิมาชิตะเหมือนข้อหกเมื่อตะกี้เลยใช่ไหมคะ แต่เราก็ต้องดูประโยคด้านหน้าประกอบการตัดสินใจไปด้วยเห็นไหม ประโยคด้านหลังพูดเหมือนกันเลย ข้อหก กับข้อเจ็ดไม่ได้แปลว่าจะต้องใช้ไวยากรณ์ตัวเดียวกัน ต้องดูประโยคด้านหน้าประโยคด้านหลังประกอบกันไปด้วยนะคะ ข้อที่เจ็ดน่ะเขาบอกว่าในระหว่างที่กำลังรอรถบัส ฉันก็เรียนภาษาญี่ปุ่น ข้อนี้มันแค่บอกว่าในระหว่างที่เหตุการณ์แรกเกิดขึ้น มีอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เกิดขึ้นด้วยเหมือนกัน แค่นั้น ถ้าข้อนี้เราใช้うちにก็คือ ถ้าฉันไม่รอรถบัส ฉันก็เรียนหนังสือไม่ได้นะ อย่างนี้นะคะ อันนี้แค่บอกว่าเหตุการณ์แรกเกิด แล้วในระหว่างนั้นอ่ะ มันก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดด้วย จะนั่งรอรถบัสเฉยๆทำไมล่ะ ก็เอาหนังสือมาเปิดดูสิ มาท่องศัพท์สิ มาเขียนคันจิสิ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ เพราะว่าเขาใช้ไอดะนี้ เราอาจจะรอรถเมล์ห้านาที แล้วเราก็อาจจะดูหนังสือภาษาญี่ปุ่น เรียนภาษาญี่ปุ่น ทบทวนภาษาญี่ปุ่นแบบสองนาที สามนาทีประมาณนี้นะคะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาอยู่เป็นเพื่อนกัน มาเรียน มาทบทวน มาแชร์คำตอบนะคะ คราวหน้าพี่จะมาไลฟ์อีก แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็เดี๋ยวโพสต์นัดหมายหัวข้อกันอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ไม่รบกวนแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอยาสึมินาไซ บายบาย